คดีเชื่อมจิตที่ทะเลาะกันระหว่างคุณหนุ่มกรรชัยแล้วก็แก๊งอเวนเจอร์ต่างๆนะครับนะกับพวกชาวคณะเชื่อมจิต งานนี้จบแล้วครับเพราะฉะนั้น นะครับ ใครจะเอาเด็กมาหาประโยชน์มาทำกิจกรรมมาไลฟ์สดอะไรนี่มันไม่ได้ครับ นะมาเชื่อมจิต มาสอนศาสนาที่บิดเบือนคำสอนแตกต่างไปจากพระไตรปิฎกจะมาเชื่อมจิตเชื่อมแก๊สอะไรไม่ได้แล้วครับจะใช้ระบบทรงระบบซูมนะไม่ได้แล้วครับศาลสั่งชัดเจนนะเพราะฉะนั้น ไอการกระทำที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อมี คำสั่งของศาลเยาวชนที่สุราษฎร์แล้วเนี่ย
หลังจากที่ศาลเยาวชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีคำสั่งตัดสินเกี่ยวกับกรณีเชื่อมจิตเนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าฝั่งเชื่อมจิตเนี่ยเขาก็จะมีการเตรียมเอกสารนะฮะเพื่อที่จะยื่นอุทธรณ์ในคำสั่งศาลบางช่วงนะฮะที่บอกว่าพ่อแม่เนี่ยมีการนำตัวเด็กเนี่ยมาแสวงหากำไรหาเงินหาทองเนี่ยเข้าตัวเองหรือไม่ตรงนี้ในคำสั่งศาลเนี่ยกลุ่มเชื่อมจิตเนี่ยเขาก็จะมีการยื่นอุทธรณ์นะเพราะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำมาตลอดเนี่ยเขาไม่เคยหวังผลประโยชน์กับลูกนะฮะไม่มีการแสวงหาผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นตรงนี้เนี่ยเขาเตรียมที่จะยื่นอุทธรณ์ก็ต้องดูว่าหลังจากที่ยื่นอุทธรณ์เนี่ยจะเป็นอย่างไรซึ่งล่าสุดนะทนายเดชาเนี่ยได้มีการออกมาวิเคราะห์เกี่ยวกับข้อกฎหมายหลังมีคำสั่งศาลเนี่ยออกมาว่ากลุ่มเชื่อมจิตเนี่ยเตือนนะฮะบอกเลยว่า ต้องหยุด คือต้องหยุดนะฮะทุกอย่างเกี่ยวกับการสอนอะไรต่างๆนานาที่เคยทำเนี่ยต้องหยุดหรือไม่มีทางเดียวฮะแม่เนี่ยก็ต้องสอนเองและทีนี้จะเป็นยังไงล่ะคุณผู้ชมถ้าแม่สอนเองเนี่ยและสอนบิดเบือนเนี่ยพอเป็นผู้ใหญ่เนี่ยอันนี้มันก็น่าห่วงซึ่งทนายเดชามีการบอกชัดเจนมาว่า คำสั่งศาลท่านที่ออกมาเนี่ยมันเป็นการปิดตำนานเชื่อมจิตเชื่อมแก๊สอะไรทั้งหมดและรวมถึงคำว่าซูมเนี่ยก็หมดสิทธิ์แล้วนะฮะจะมาซูมแล้วบอกว่าอยู่ในพระไตรปิฎกหรือว่าเชื่อมจิตต่างๆนานาที่เคยพูดไว้เนี่ยต่อจากนี้เนี่ยไม่สามารถทำได้อีกต่อไปเราลองไปฟังเสียงทนายเดชาดูฮะ
สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ จะมาพูดถึงคดีเชื่อมจิตนะครับ เมื่อประมาณ18นาทีที่แล้วมานะครับมีคำสั่งของศาลเยาวชนนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้มีคำสั่งนะครับเกี่ยวกับคดีน้องไนท์หรือเด็ก8ขวบ นะครับโดยห้ามผู้ปกครองนำเด็กมาไลฟ์สด นะครับเกี่ยวกับเชื่อมจิตห้ามเผยแพร่คำสอนพระพุทธศาสนา นะครับที่บิดเบือนห้ามใช้สื่อต่างๆ นะครับที่ให้เด็กมาทำกิจกรรมเชื่อมจิต ชวนเชื่อต่างๆเนี่ยนะครับ นะฮะที่เป็นการยืนยันถึงตัวเด็กพร้อมนะให้เอาเด็กไปหาหมอไปตรวจสุขภาพนะครับที่สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคใต้ ภายใน15วัน โดยให้ตรวจ2ครั้งภายใน6เดือน และให้แพทย์รายงานความคืบหน้าต่อศาลเป็นระยะระยะ ก็สรุปแล้ว สรุปจบแล้วครับคดีเชื่อมจิตที่ทะเลาะกันระหว่างคุณหนุ่มกรรชัยแล้วก็แก๊งอเวนเจอร์ต่างๆนะครับนะกับพวกชาวคณะเชื่อมจิต งานนี้จบแล้วครับเพราะฉะนั้น นะครับ ใครจะเอาเด็กมาหาประโยชน์มาทำกิจกรรมมาไลฟ์สดอะไรนี่มันไม่ได้ครับ นะมาเชื่อมจิต มาสอนศาสนาที่บิดเบือนคำสอนแตกต่างไปจากพระไตรปิฎกจะมาเชื่อมจิตเชื่อมแก๊สอะไรไม่ได้แล้วครับจะใช้ระบบทรงระบบซูมนะไม่ได้นะครับศาลสั่งชัดเจนนะเพราะฉะนั้น ไอการกระทำที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อมี คำสั่งของศาลเยาวชนที่สุราษฎร์แล้วเนี่ยการกระทำของพ่อแม่ของ ใครแต่ใครที่เกี่ยวข้องที่ผ่านมาเรื่องนำเด็กมาเผยแพร่คำสอนเชื่อมจิตนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเสี่ยงโดนดำเนินคดีตามกฎหมายคุ้มครองเด็กนะเพราะคำพิพากษานี่มันชัดเจนเนี่ยคำพิพากษาหรือคำสั่งมันชัดเจนเพราะฉะนั้น พ่อแม่ผู้ปกครอง นักกฎหมายทนายความใครแต่ใครที่ ไปทำเพจทำอะไรไลฟ์สดอะไรเนี่ยแอดมินเนี่ยผมว่าจะถูกดำเนินคดีกันเยอะแยะมากมายนะครับเพราะคำพิพากษาบอกว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยนะเป็นการกระทำที่มันไม่ถูกต้อง นะมันเป็นอันตรายต่อเด็กนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมว่า พ่อแม่ผู้ปกครองคนที่เกี่ยวข้องกับการกระทำที่ผ่านมาที่เอาเด็กมาหาผลประโยชน์มาเชื่อมจิตเชื่อมแก๊สเนี่ยนะก็น่าจะถูกดำเนินคดีไปด้วยนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจุกรูจุกรู
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวส์ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ